ไม่ได้ครับวนครับวน
สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่ อุทยานธรรมดงยาง บ้านคลีกิ้งอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้มีงาน ปริวาสกรรมนะครับ พาทุกท่านมาทำบุญ แล้วก็พาทุกท่าน มาชมบรรยากาศกันนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศนะครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศนะครับของ ออกโรงทานนะครับ ก๋วยเตี๋ยวบ่ครับ ก๋วยเตี๋ยวโรงทานนะครับ นี่ เป็นก๋วยเตี๋ยวโรงทานนะครับของ อุทยานธรรมดงยางบ้านคลีกิ้งอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่เป็น ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยว ทางโน้นก็เป็นส้มตำนะครับ โอ้โรงทานส้มตำส้มตำส้มตำ เอาไปทางไหนครับบ้านเนี่ย โอ้ถวายพระบ่เนี่ย เดี๋ยวเรามาดู
ที่หนึ่งก็มีครับผม
มาเบิ่งบรรยากาศ โรงทานนะครับ ทางนี้เป็นโรงทาน ก๋วยเตี๋ยวคือกันครับพี่น้องครับก๋วยเตี๋ยว โอ้โรงทานเยอะมากๆนะครับ เป็นโรงทานลูกชิ้นบ่ครับเนี่ยโรงทานลูกชิ้นแล้วก็น้ำเนาะ ครับน้ำโค้กนะครับ นี่ครับเป็นโรงทาน ผัดมาม่าแล้วก็ลูกชิ้นนะครับ ที่อุทยานธรรมดงยางอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ลูกชิ้น เอาไว้ทำก๋วยเตี๋ยวนะครับ ทางนี้ก็เป็นการผัดมาม่านะครับ ของโรงทานที่อุทยานธรรมดงยาง อำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของ งานปริวาสกรรม แล้วก็โรงทานที่อุทยานธรรมดงยางบ้านคลีกลิ้งอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ